สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านท่าสว่างจังหวัดสุรินทร์นะคะ พอเข้ามาในชุมชนนี้เนี่ยก็จะมีร้านขายผ้าไหมนะคะ เป็นทั้งแบบสำเร็จแล้วก็แบบผ้าผืนค่ะ ซึ่งถ้าใครเนี่ยชอบเรื่องของผ้านะคะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ชื่อประมวล
แนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าในร้านมีอะไรบ้างคะ
ก็มีครบทุกอย่างเลย มีทั้งผ้าขาวม้า ไหมฝ้าย กระเป๋า กล่องใส่กระดาษเช็ดชู่ กระโปรงสำเร็จรูปจ้ะ มีครบทุกอย่างเลยทั้งเสื้อสูท
ก็คือมาที่นี่มีทั้งผ้าผืนเอาไปตัดเองก็ได้
ใช่
หรือว่าจะซื้อแบบใส่ได้เลยก็มีค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เสื้อผู้ชายก็มีตั้งแต่ไซส์ S ถึง 3XL มีทั้งแขนสั้นแขนยาวนะคะ ผ้าถุงก็มี ลายสโรง
อันนี้มีแบบผ้ามัดย้อมด้วยใช่ไหมคะอันนี้สวยมาก
ใช่ค่ะผ้ามัดย้อมก็มีนะคะ เนี่ยจ้ะ
สวยมากเลย
จ้ะ
อันนี้เป็นไหมด้วยไหมคะ
ไหมแท้หมดเลยจ้ะ
อันนี้เหมือนทอแล้วก็ไปมัดย้อมอีกทีหนึ่งอย่างนี้ปะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นตัวนี้เท่าไหร่คะ
งานทม อันนี้2,200
2,200
จ้ะพวกนี้2,200
สวยมาก อันนี้ไม่ค่อยเห็นที่ไหนเลยนะคะแบบ
ไม่มีมีร้านนี้ร้านเดียว
ใช่ใช่ใช่พิเศษมาก
มัดในร้านแล้วก็ตัดในร้านเลย
อ๋อ
จ้ะ
แล้วคุณประมวลสามารถตั
ตัดได้
ดได้ด้วยจะเป็นคนที่เก่งเรื่องตัดเย็บเสื้อผ้าอย่างนี้ใช่ไหมคะนี่เสื้อนี่ตัดเองด้วยไหมคะ
ใช่ ก็ตัดเอง <laughs> ตัดเองนะคะ
อ๋อสวยค่ะนี่นะคะ เสื้อไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ มีอะไรแนะนำอีกไหมโอ้ยนี่แบบ
จะมีพวกกระโปรง
กระโปรง
จ้ะถ่ายได้นะคะ
ค่ะ
กระโปรงก็ตัวหนึ่งก็2,500
ค่ะ
จ้ะ
คือถ้าเกิดใครแบบชอบเรื่องผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าราคาเนี้ยไม่ได้แพงเลยนะคะ
ใช่ ไม่แพงนะคะเนี่ย
ใช่
2,500ไม่แพงนะคะ
อืม
เนี่ย2,500หมดถ้าตัวนี้ก็เป็นเสื้อไหมเหมือนกัน อันนี้ตัวละ2,200
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็นี่เหมือนกันนี่2,800แต่ก็มีลดได้นิดหนึ่งอยู่นะคะ
อันนี้แบบโมเดิร์นมาก
พวกนี้จะเป็นชุดแสกผ้าตะกอตัวนี้อยู่ที่3,000จ้ะ
ใครต้องออกงานหรือว่าแบบต้องใช้ชุดผ้าไทยอะไรอย่างงี้ก็คือซื้อที่นี่ได้เลย
ไอชุดผมสายเดียวก็มีนะคะ พวกนี้แบบมัดก็มี
น่ารักมากเลยอ่ะ
แบบมัดนี่เอวเล็กเอวใหญ่ก็ได้หมดนะคะ
อ๋อสวยอันนี้เลื่อนได้เองเลยนะคะ ไม่ต้อง
ใช่แบบไม่ต้องใช้อะไรเลย
ใช่ใช่ใช่ใส่ตอนไหนก็ปรับเองได้ ของกระจุกกระจิกก็มี
ใช่แบบกางเกงพวกผ้าฝ้ายก็มีโอ้คุณจุกจิกก็มีพวกกระเป๋านี่มันเป็นไหมค่ะนี่ก็ใบละ220
ค่ะ อันนี้ปกติเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันก็ใบละ30 บาท
อ๋อ นี่นะคะเป็นของฝากได้นะอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่แพง ใช่เป็นของฝาก
อืม
มีพวงกุญแจด้วยนะคะ
ไหมแท้นะคะ กระเป๋านี้
ใช่ไหมแท้หมดเลยอันนี้220ก็ไม่แพงเป็นไหมแท้ค่ะ
ค่ะ อลังการมาก
6,500 เขียนทองเขียนทองหมดเลยแต่ไม่ได้เบะเฉยๆค่ะ
6,500 โหอลังการมาก
คนนี้เขียนทองหมดเพราะว่าเราไม่เขียนว่ามันโดนแดดมาก็ไม่ได้
อืม
พวกลายช้างเหมือนกัน
สวยค่ะ
มีเยอะให้เลือกกัน
ค่ะ
เยอะพวกนี้จะ5,000
อืม
จ้ะก็ลดได้นิดนึงเขียนทองหมดเลยค่ะ เนี่ยแต่เราไม่ได้เบะขายเฉยๆไว้แค่ใช่
เลยนะคะเป็นลายนาคไหมคะ
ใช่ค่ะลายหน้าค่ะ
ค่ะ
มีอยู่ 3-4 ผืนลายหน้า
น่ามาช้อปปิ้งมากเลยนะคะ ถ้าใครมาสุรินทร์นะคะ อันนี้ก็เป็นของผู้ชายก็มีค่ะ
ของผู้ชายข้างหลังหมดเลยค่ะ
อันนี้เป็นผ้าผืน
ใช่ ราคาก็ไม่แพงพวกนี้จะทอเครื่องอันนี้อยู่ที่ 1,500 แล้วพวกนี้จะเป็นทอเครื่อง
อืม ค่ะ อันนี้จะเป็นลายแบบ
ใช่เป็นผ้ายก
ผ้ายกเหมือนกันเนาะ ค่ะ
พวกนี้ 1,500 ถ้าเป็นงานทอมืออยู่ที่ 1,800 กับ 2,500
ค่ะ
จ้ะ
พวกชุดอย่างนี้ก็มีเป็นสำเร็จเลย
ใช่
เยอะมาก อ๋อนี่ไงโต๊ะทำงาน
พวกนี้เป็นผ้าตัดนะคะ ก็เม็ดละ550ก็ ลดได้นิดนึงจ้ะแล้วก็เป็นผ้าพื้นเรียบจ้ะ
อืม ผืนนี้ก็สวยเนาะ
4 เมตร ขายใกล้ๆก็ได้5 ตะโกเป็นลาย5 ตะโกเป็นดอกลำดวนค่ะ4 เมตรจ้ะ
สวยงามมาก
อันนี้ 23,000
สวยนะคะ
จ้ะ เสื้อเรามีครบทุกวงจร แบบลายแบบธรรมดาก็มี อันนี้ก็ไหมเหมือนกัน
สบายสบายเออ
ใส่สบายๆไม่ได้อัดผ้ากาวเองตัวละ 1,500
ราคาดีมากเลยอ่ะร้านนี้
ราคาก็ไม่แพง
ขอบคุณพี่ประมวลมากเลยนะคะ
จ้าขอบคุณนะคะ